สำหรับบทเรียนนี้เราจะมาทำการคัดเลือกข้อมูลมาทำการวิเคราะห์ เพื่อนับจำนวนข้อมูลว่ามีอยู่เท่าไหร่ โดยทำการแยกเป็นกลุ่มๆก่อนแล้ว นับจำนวน โดยเราจะสร้างคอลัมน์แยกเอาไว้ใกล้ๆ อย่างแรกให้เราทำการพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับและใส่สูตรอยู่ในวงเล็บแล้วใส่ range หรือลากคลุมคอลัมน์ที่เราต้องการแยกกลุ่มของข้อมูล หลังจากกด Enter โปรแกรมก็จะทำการแยกกลุ่มให้เราอัตโนมัติ หลังจากนั้นให้เราใช้คำสั่ง countif เพื่อให้โปรแกรมทำการนับจำนวนของตัวอย่างในคอลัมน์ในวงเล็บของสูตร ให้เราใส่ range หรือข้อมูลที่เราต้องการนับลงไปหลังจากในให้ใส่คอมมาแล้วคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการให้โปรแกรมนับปิดวงเล็บแล้วกด Enter ก็ได้จำนวนของสิ่งที่เราสนใจตามที่เราต้องการ ทำการ Copy สูตรไปยังเซลล์ด้านล่างตามที่เราต้องการเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย